สำหรับตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหมอลำเลืองต่อก่อนที่กำลังเข้มข้นอยู่ในตอนนี้ที่หลายคนบอกว่าบอไปใส่เลยจ้าเพราะว่าช่วงเวลาดีๆจังสี่หมอลำเลืองต่อก่อนจากคณะเสียงอีสานเหนือคำสาบานตอนนี้ที่กำลังเข้มข้นให้พี่น้องไปเบิ่งกันต่อเลยดีกว่าว่าช่วงที่2ของรายการสิเป็นจังใดเหนือคำสาบานจากคณะเสียงอีสานไปติดตามเลยค่ะ
โอ้ย
มึงอย่าหันหน้ามาหากูอีปอบมึงหันไป
อย่าให้แต่สั่นต่อปากกูว่ามันหูไม่เงา
กูย่านปืนเนาะ
มันสิประยานไปตื้อนี่หยังมันบ่มีพิษมีภัยไฟถังอ่ะ
เอาของแท้ของปลอมมันมองบอกนี่สู้มือคือกันมั้ย
บ้า มาหาเว้าหลายกูที่ทดลองให้เบิ่งบ่เสีย
เอาทดลองไป
จ้าเว้ย
ยิ่งขี่บ่เห็นเลียดนะ
ป้าแหลมป้าแหลม
โอ้ย
เบิ่งกูที่ทดลอง
ป้าแหลมจ้า
โอ้ย
อ่าโอ้โอ้ย
มันคือเสียงกบไฟฟ้าแต่ฮะนี่
อ่า
เก็บบ่แหลม
เมียก็เจ็บแล้วเนาะ
คือใครล่ะ
ว้า ว่าอยู่ว่าอีหยังมันคือแตกคักแตก
ตากล้องจับภาพบ้างไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห หมุนอายะ
เป็นตะเย็บได้ป่ะล่ะ
โอ้ยหยิบไม่ได้ดอก
อันเมื่อกันได้จืด
เอา อย่าเมื่อเอาเมียเจ้าไปโรงพยาบาล
เมียใส่อยู่เนี่ย
นั่นเองนอนละงองอยู่นั่นน่ะ
กูเอาแล้วกูทิ้งแล้ววิแหลมน่ะ
เอา ทีมเราเห็นอย่าง
แล้ว
เอา
อุ้ย
เฮ้ยข่อยกับอยู่น้ำเด้อ
บักลี ลีเอ้ยมึงก็เฮ็ดกับเมียแบบนี้ล่ะผี โอ้ยเฮ็ดป่านกูลูกมุ้ยแพ้มีหมอ ตะกี้อยากหยังก็หาซื้อมาให้กินให้สแต็กแดกปลอด โอ้ยบัดกูถือปืนละทีมกูซ้ำ แม่มึงเด้อยังอยู่นี่หน่อยๆกูจะฟาดแม่มันน่ะมันบ่เหลือจักเม็ด กูจะยิ่งตืมมึงกันนะผัวเนี่ย เมดละบานเนี่ย มึงไปสแต็กน้ำหมาบุญเด้อ พี่น้องเอ้ยข่อยบ่มี
เสียงคนแซวแซวอยู่ในวัดอยู่ในการได้งาน เฮือเป็นทั้งวัด อยู่ในการในงานมันสิมีเรื่องกันซะได้ ว่าพื้นเฮือนผู้ขาในที่มิตรซีรีมันละบ่แซวคือยังอยู่ในงานในการ ลูกเมียก็จักมันไปจังใดจนปานนี่ดึกดื่นเที่ยงคืนมันบ่กลับมาบ้านมาส่อง ผู้ขาเมาตะเมาลุกขึ้นหลายลบหลายเหลา ค้ำไปข้างๆว่าสิพ่อเมียกับบ่พ่อมัน เอ๊ะมันไปจังใดเหรอ แย่ขนาดเลยเว้ยอาการของผัวกับบ่ใครสำบายแทนที่มันสิมาเบิง มันก็บ่มาเบิงบ่มาแย่ง
โอ้ย ไปเบิ่งลูกสาวหมอบรางวัลคนกะตีกะคากัน
ตายกูตาย
จากว่าเป็นจังใดสมัยทุกมือมันสร้างบ่ย่านตายแต่นอพวกวัยรุ่นนี่เฒ่าอยู่เฮือนกะจักท่านหลับคือยังเท้า เอาพ่ออีนางเอาโอ้ย <laughs> โอ้ยเฒ่าอันนี้ ป้าดเด็กเดินเที่ยงคืนเจ้ามานั่งอีหยังเฒ่าเจ้าคือบ่หลับบ่นอน
มึงมาและบ่อีตัวดี
เอา
เออ ข้างเนาะมึงเนาะหัวลอกกระสุกกระสุยเนาะ
บ่ให้
ดีใจหลายเด้
เอาบ่ให้ข่อยหัวหลอกกระสู่กระซุยจังไดเท่าอันนี้ข่อยไปเบิ่งลูกสาวเฮาฟ้อนลูกสาวเฮาฟ้อนงามงามซ้ำบ่หนำได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้เฒ่า
มันบ่แปลกดอกเพราะเพื่อนว่าอีนางน่ะมันผู้งามได้พอการที่ลูกได้ที่หนึ่งเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามึงกันที่ไปจังไดเดินเดินแต่ขึ้นปานนี่มึงจะกลับมาบ้านนะ
ข่อยเบิ่งลูกสาวอันเอารางวัลให้อันพระเอกหมอลำแล้วข่อยก็เลยลวงเบิ่งหมอลำนั่นเสด็จเฒ่าก็มันสิเด็กนี่
มึงไปอ่อนสักอ่อนซ่อนมันปานที่หมอลำพอมึงเถอะ
เอา
กูเพียมึงน่าจะเป็นห่วง เงินซ่านบ้านซองน่ะมีผู้ใดปัดกวาด
เฮือนซ่านบ้านซองข่อยกะกวดทึกมือตะเฒ่าวันนี้มื้อนี้มันมีบุญมีงานอยู่วัดอยู่ว่าข่อยกะไปเบิ่งไปเฮ็ดหยังซอยเพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าน้ำพร้อม มือใหม่มาจังมากวดมาปัดมันก็สิเป็นหยังเฒ่า
มึงมาตั้งมาเว้า กูเนี่ยหูจังนิสัยมึงดีเพราะปัญญา มึงช่วยโอกาสย้ำการมีบุญมีงานมึงนัดแน่ผู้สอนร่อนไส้เป็นบ่หา มึงอธิบายมาให้กูฟังให้มันชัดแจ้ง
บักบุญล้อม เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ขึ้นกูขึ้นมึงเลยบ่
กูพอใจที่จะขึ้นน่ะ
อีหยังทุกสิ่งทุกอย่างกูอธิบายให้มึงฟังเบิดแล้วกูไปเบิ่งหมอลำนี่มันผิดแห้งแท้บ่ไทบ้านไทเมืองเขาก็ไปเบิ่งคือกัน
ผิดกู แม่ผิดกูเนี่ยกูไม่อยากให้มึงเบิ่งสักอย่างเนี่ย
ป้าติโท ล้มปากเว้ามึงก็เว้าออกมาล้มปากบ้ามึงก็ว่าออกมา มึงเว้าแน่นี่ซ้ำบ่ให้เกียรติเมียเจ้าของ
มึงมีเกียรติที่กูให้ปะนั่นสิฮะ ฮะ กูเป็นผัวมึงกูต้องสั่งมึงได้
บักบุญล้อม กูบ่เว้านำมึงมื้อนี้สันดานมึงมันเป็นจังซี่คันเมามาแล้วเว้าบ่ฮู้เรื่องกูสิหนีไปหานอน
<laughs> มึงสิหนีไปหานอนมาที่มันมานี่
ไปกู
เรื่อง มึงกับกูตัวไอ้ยา นี่แล้วกูเสียงแหบย้อนอันนี้แล้ว ฟ้ามาขึ้นมาเหลี่ยมนั่งสี่แล้วอากาศเปลี่ยนแปลงกูเลยเสียงเสือ
บักฮามึงเอ้ย
เอา กูก็เป็นบักฮาบัดนี้
บักผีปอบ
เป็นหอดปอบกู
มึงหูจักบอว่ามึงเสียงแหบย้อนหยังมึงสิแตกเหล่าหลายบักผีปอบ
เออ
มาแต่มึงเมามาย่ำใดมึงคือจะตีกูก็ตีคือจะฆ่ากูก็ฆ่า
กูอยากกินหอดก้อยเดือกเพื่อนละกูบัดที่นี่
เอ็ดก็จังกูนี่ลูกบ่มีพ่อมีแม่มือนี่ละมือกูสิสู้มึงบักบุญล้อม
เออพอดีละพอดีละมื้อนี้กูบ่มีเลียดใส่ก้อยไป
เออกูบ่ย่านมึงคือกันล่ะ
กินก้อยทั้งแม่เลย ก้อย โอ้ กูมาสะอุกสะอุยคักแท้ฮะ
มึงเข้ามาลูกกูสู้ตายแต่ละมือนี่กูบ่ยอมมึงแต่ละมือ
บางอาจทำไรช่วงลางกูตีมึงเหรอเสียศูนย์มาเลยกูผู้ใดบอกผู้ใดสอน ผู้ใดบอกผู้ใดสอนมึงมา
ไปกูไปกู
ผู้ใดบอกผู้ใดสอน
อีพ่อซอยก่อนได้พ่อ
ว่า เสียงที่กูตาย
พ่อ
เสียงที่กูเถอะ เสียงที่กูเถอะ
โอ้ ว่า
เอ๊ะ มึงมาขึ้นเสียงใส่กูดิฮะ
มันว่าตายเดี๋ยวที่ลูกกู
มึงอยากตายแบบไหนอยากตายแบบนุ่มนวลหรืออยากตายแบบรุนแรงฮะ
เอาตายแล้วตายตายตาย ตาย ตาย เอ้ย ปากลม
กูมาเพื่อ
โอ้ย บักสันดานย่างดี เดินเดินเที่ยงคืนกูว่ามันหลับมันนอนจะไหนมาขามาตีกัน กันสตัวหมูหมา มันว่าตายเลยตีลูกกู
เสียงหมาทั้งใดมาเห่าหอนอยู่หรอนี่
เนี่ย มันก็มือตาได้เพียง พอเถ่ามึงเนี่ยน่ะ มาโถ
ไหนวะ
ตายเลยลูกกูให้เนี่ย
พูดอะไร
ช่วงนี้สนับสนุนโดย กาแฟเช็คอิน กินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเอง